ชอบคลิปสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ สวัสดีจ้า วันนี้สาวหมวยพาพี่น้องมาลงทง มาหาเก็บจวดจ้า เก็บจวด ต้นไม้หน่อย วันนี้พาสิพา เอฟ ซี มากินข้าวทงนะจ้า สาวหมวยสิพามาเก็บจวดเด้อ โอ้ เก็บน้องโจดหน่อย นี่ สาวหมวยสิพามาเบิ่ง นี่มันเป็นแบบนี้พี่น้อง นอโจด ที่เป็นเป็นต้นเพก จากไฟใหม่ นี่ค่ะ เป็นต้นเพกจากไฟใหม่ แล้วมันก็เกิดแหนงนอออกมา สิหาปลาปิ้งปลาสู้พี่น้องกินมื้อนี้ หาส่วน กับมามานากับยายดอน นี่จ้ะ แดดร้อน ยายดอนเก็บอยู่ฝั่งพุ่น อู้นี่ดอใหญ่ นี่ค่ะนอโจด แต่มันแต่มันพี่น้องมันหัวจะเกิด แดงจุยจีวี เก็บโจดแบบนี้มันมันเด้พี่น้อง ถ้าเห็นโจดแดงลงทงสิมันมัน นี่มันสีแดงจุยจีวี อุ้ย เริ่มออกแล้ว เก็บโจดแบบนี้มันมันดิพี่น้อง เคยเก็บบ่ ผู้ใดอยากต้มโจดน้อย มาหาสาวหมวยเด้อสิพาขึ้นโคกไปหาโจด นี่ อู้กำลังออก กำลังออกจ้า กำลังออกแดงปุลุยปิลีนี่ แต่มันตัวพี่น้องก็เป็นแบบนี้ มันกำลังออกแต่มัน แหนงน้อยอยู่ อันนี้ไง ไฟใหม่ ไฟใหม่แล้วบัดนี้ฝนตกใส่มันก็เลยโป่งค่ะพี่น้อง มันเพิ่งออก
ทั้งอันนี้มันบ่แม่นเฮ็ดลุ้นดินี่
แม่นบ่
ฮะฮะ
อันนี้ใหม่ลุ้นติ
เออไม่ล้อๆกันละ
แม่เราเก็บเลย อู้ได้เยอะเลย เยอะเลยค่ะ
ทั้ง มันไม่หล่อเลย
แดงเยอะเริ่มออกแล้ว
โอ้ล้อนี่ต้นไม้เก็บออกไปเบิดอ่ะ มันน้อยยังเก็บประมาณ
พี่น้อง กำลังเริ่มแดง พี่น้องเบิ่ง นออัว หาไปเรื่อยๆ โชว์พี่น้องกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวหมวยจะไปต้ม สู้พี่น้องกิน ข้าวเที่ยง กับส้มตำนะคะแล้วก็ปิ้งปลา โอ้ดูสิคะได้เยอะนะ สวยๆเลย แดงๆเกิดไม่ไหม้ค่ะ มามานะ เสาหม อู้นั่งก่อน นั่งเซาเมื่อยกัน นั่งเซาเมื่อยโชว์พี่น้องกัน ปลาตัวใหญ่จ้าปลาสาวมันจะย่างให้กินนะจ้าตัวใหญ่ๆเลย ปลาสุกแล้วค่ะ หอมๆเลย ฮ้อนๆจ้ามากินข้าวน้ำสาวหมวยเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะค่ะ ปลานิลใหญ่ น่ากินบ่ อู้ใหญ่กว่าหน้าสาวหมวยอีก ค่ะจ้าเอ ฮ้อนๆเลยค่ะ หอมหอม อยู่ทงค่ะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้ออันนี้ก็ต้มโจดค่ะ สิให้เบิ่งโจด ต้มโจด มากินนำสาวหมวยเด้อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดเด้อ สงกรานต์ สงกรานต์สาวหมวยก็มาอยู่ไฮ่อยู่นา มากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อจ้าสิตำบักหุ่งหัวเหลียง นี่ต้นมะม่วง ข้างบนนี่คือต้นมะม่วงกะล่อนนะคะม่วงกะล่อน ม่วงกะล่อนใกล้จะสุกแล้วถ้าสุกมันก็สิร่อนตุบตับตุบตับตุบตับ ฮือน่ากินไหมคะ กินนำสาวหมวยเด้ออวดปลากัน เป็นตาแซ่บอยู่นามันหอม หอมค่ะ กินนำสาวหมวยเด้อพี่น้องเอ้ยสาวหมวยคิดฮอด เอฟ ซี หลายหลาย กินกันเด้อ ไว้เถียงนากัน สาวหมวยมาหาใบตองไป ห่อกัน ใบตองไปเป็น จานรองเด้อ ธรรมชาติ อันนี้ใบตองกุ้ง ใบตองกุ้งนะคะพี่น้อง ใส่ใบตองกินแบบอยู่นาบ้านๆเขา โอ้ใบตองก็สวยแท้ นี่ค่ะได้แล้ว หวดตำบักส้ม ใส่กับกุ้ง แล้วสิพายางรอสะ อันนี้คือไทย ไทยพูดแล้วนะคะไทยพูดครั้งที่หนึ่ง เพื่อที่ให้หญ้ามันตาย เนี่ย ปลาปลาบอนแม่พี่น้อง ปลาบอนนี่ปลาปลากระเดิดสิ ปลากระเดิดกับปลาซิว เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ กำลังสอนกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ย หลานมานาแล้วเนาะหลานน้อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะเห็นไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ
ฝนตกเมื่อคืน
ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำไหล
น้ำบ่ ต้องเอาออกแล้ว มันก็ล่างกูถึงไปโฮมรถแต่เขาเก็บซอยสิบ่เห็น
มี
ไปเดินอ่ะ
เนี่ย ปลากระเดิดเอาน้องจิ้งหรีดเก็บ
ปากเดินเอาเพิ่นน่ะ เราก็สู เก็บกุ้งไปกินน่ะกับตำส้ม
ปลากระเดิด มีได้หลาย
ปากกระเดิดสวดๆอยู่เนาะ
ปลากระเดิดเอาไปหมกเด้อจิ้งหรีดเด้อ เอาไปหมกน้ำเด้อก้อยกุ้งสิ
มันก็บกมันก็บก
ก้อยกุ้ง
ตำส้มแล้วก็โรยกุ้งลง
เออนั่นล่ะ
วานลงนะ
ลง
เออเก็บเอาเก็บเอา
วานส่วนลง
เก็บเอามันตัวน้อยเนาะ
กุ้งหน่อย
สอนกับแม่มันนั่นน่ะ
อืมก้อยสด
ใช่อันนั้นหมูแดง
มีประกอบนี่อยู่ ประกอบ นี่เรื่องกุ้ง นี่กุ้งพี่น้อง สิไปว่านใส่ตำหมกส้ม อันนี้ปลากระเดิด
เอาเลือดให้
ปลากระเดิดได้หลายอยู่
แต่น้องจิ๋วมา
น้องจิวเสียวไป
ฉันน้องเฮ็ดบ่เป็นดอก
ก้อย กุ้งได้หลายแล้วพี่น้องให้พี่น้องว่าใกล้ๆกัน ผักเตี้ยว เก็บผักเตี้ยวพี่น้อง เก็บยอดผักเตี้ยวไปกินกับตำบักส้ม กำลังอ่อน เก็บยอดผักเตี้ยว ไปเอาแค่นี้
ลาบก็ได้
ไปลาบเนาะ เอาเอามดแดงไปน้ำเด้อ กับบักม่วงกะหลอนไปก้อยใส่เถอะ ก้อยใส่มดแดง
ประเด็กบอกแม่เจ็บนี่บ่
กินจนน้ำปลาหมวยแล้ว
เขาก็ว่าสิซื้อ อันนั้นฉันไปติวมากูทำบ่ซื้อบักตัวน่ะ เหลืออยู่แม่นบ่ติว
โจทย์ที่หาไม่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ต้มแล้วลวกแล้ว
ไปเห็นมันไหม
เอาว่าแดงเอา
เอามายี่ดอนมาแม่โอ้ใครออกมาแล้วโอ้
เอา เอาซ้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอมีไข่แล้วน่ะ
ย
ไข่ไข่ไข่มดแดงพี่น้องไข่มดแดง ไข่มดแดง
มายืนอันนี้ให้กัน
กำลังเอาอันบัก
ให้หมดแดง
มดไข่มดแดง มดแดงมาก้อย ก้อยปลาสลิดจ้า ก้อยปลากระเดือด กินข้าวต้มเด้อพี่น้องเอ้ย อันไหนทอดบนพี่น้องกินข้าวเนี่ย
เอาละครับ
กินข้าวสาวอิ๋วอันพี่น้องกินข้าวเนี่ยน่ะ
มากินข้าว
แต่ยังกินเนี่ยน่ะปลา
ปิ้งปลา
เอา
ตำบัก
น้องอิว
ปิ้งปลา
ม่วง
น้องจิ๋ว
มีกุ้งอ่ะซาเลยเขาอ่ะ อันนั้นก้อย
ไปหาที่เดิม
ก้อยปลาขี้เดือด
อันบ่พอลูก
ไหวดิ
ก้อยอีหลีด อันนี้โจทย์ที่เก็บมื้อเช้า ผักติ้ว มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พากินข้าวเด้อ
ครับแม่ลูกป่า ครับแม่
คนน้อยอยู่ทั้งเสียงนะ ลงมากินข้าวเร็วๆจิ้งหรีดหลานน้อย
นั่งเถียง
มาติดพี่น้อง
รู้จักผักติ้ว
มันกินแซ่บก็หรอก มันไม่แม่นปลาใหญ่ปลากระโดดซื่อ
ป้าแหล่มาแล้ว ต้องจิ๋วป้าหมวยป้อนแล้ว
คนที่โตกอ่ะๆครับป้าหมวยป้อนเขา
ต้องมาป้อนเขามา ไปโก้คนงาม
มาไง เนี่ยตายเรื่อง มันอยู่ใช้เขาป้อนน้องกินกินมันจะบอกว่าหัวเขาไม่ง่ายปลาเลย เรามาแล้วขึ้นฮอดปลาเนี่ย
จับจับจับ
ปีลังปีกับปลาหลายแม่บ่ปล่อยหลายปล่อยชีโตหนึ่งคนมันไก่เจ้าของ ปล่อยหลายเลยกินหลายเพื่อ ป้อนว่า ฉันของป้อนไม่กินดอกด้านเนาะ
ถ้าที่กินว่าเป็นแม่กิน
เร็ว
ผู้เก็บไปกินด้วยเห็นไหมกินเสียไร
ปล่อยปลาก็จิ้วมันก็ถือกันแล้วนะทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
หมดบ้างมัน
เออมาทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ เอาเดี๋ยว
มาชูกะก็กินนะ
เห็นปะ เราทดสอบคำหนึ่ง
ติ้วผักติ้ว
เออเอ็น
จับแล้วนะ
จับเลย
จับไปอยู่
อ่าแต่มันหาหมดแดงยาก หมดแดงมันอึด
มันแดงมานี่แซ่บ
มันใช่หมดแดงออกไปมันปล่อยแดงเนอะ
มันแดงมันแดง
หมดแดงน้ำมันทั้ง
เอาใช้ถุงยางดิ
ของอย่างใส่ไปยุดแก่นี่แล้วเอายุดสายหัวแล้วน่ะ
มันต้อยไว้แล้วเนี่ย
เอามาขำเอา
เนี่ย
มาขำเอาไปบ่
ไม่เกี่ยวเลย
ค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
แซ่บไหมล่ะจวนนะ
ใช่ปะ คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องคำใหญ่ๆจ้าเพื่อพี่เพื่อน้อง
เขาไม่ไงเขาซ้ำนี่ตัว เขาไม่ไง
ดินที่เราเท้าเพิ่นบ่ตายหรอก เพิ่นขายกินเลย พ่อแม่เพิ่นขายกินน้อยใหญ่ๆน้อย
ที่แม่เป็นดอกอ้อม
เอาท็อปอีกกินก้อยปลาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเอาถือจานมาคุยคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้
บอกไปคนรุ่นหลานก็ได้
อ
กินไปแล้วแซ่บ
ปล่อยปลาครับปล่อยปลา
ก้อยปลา หลานเขยไหม ก้อยปลาแซ่บๆ
อะไรกินเบิดแล้วก็ไปพอ
อีกหลายคนไม่แซ่บไม่ซื้อหรอก
อืม
กับพี่พี่น้อง เออพี่น้องกินน้ำพี่น้องเอ้ยกินน้ำบ้าทับเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บครับ พุงโคโยตี้
แห้งมาแห้งดอกอยู่ ปล่อยป่ามาแซ่บไปได้ค่ะ
อันนี้มันเข่าครับ
อืมชอบชอบกิน
ป่ามันเบิดจะถึงบ่ไป
มาแล้ว
มาเอ้ยกินแซ่บๆไปไหมอ่ะ
กินข้าวแล้วเยอะ ผักกิ้วก็แซ่บม่วนใส่ผัก
อืมพอไหมชอบ
พริกผงก็บ่มี
อ่า
นะครับ
ไอ้ผมว่ามาแม่ก็บอกคุณจะไปก้อยป่าเหรอ
ข้าวคั่วก็บ่ได้ใส่
อืม
เบิดไปเนาะคิวอะ
พอแล้วแม่พอแล้วอืม กูเลยแซ่บต้องก้อยป่าขนาดบักครอบเลย เออ มึงมาอยู่ลงแบบนั้น มึงจะวางที่เป็นผู้ไปหาอัน บ่แดงไหมมันใส่กับครูมา
เขากับผักกิ้วเนาะ